สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภานะครับ พอดีว่าผมสั่งยอดนะครับ ก้านแดงหางกั้งไปนะครับ ก็ขนส่งเพิ่งเอามาส่งนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับยอดนะครับที่สั่งไปนะครับ ใช้เวลาเดินทางสองวันนะครับ จากชุมพรมาเชียงรายนะครับ ยอดค่อนข้างสวยนะครับ ก็สภาพตอนมาถึงนะครับ ดูหางนะครับ แล้วก็ขนาดนะครับก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่เหี่ยวเลยนะครับ เขาแพ็คมาค่อนข้างดีมากนะครับ ด้านใบนะครับ เขาก็ห่อใบตองมานะครับ ส่วนด้านก้านเขานะครับ เขาก็ใช้ทิชชู่เปียกนะครับ ห่อมานะครับ ใบก็ยังสดอยู่เลยนะครับ สำหรับช่องทางติดต่อแม่ค้านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดอยากได้ยอดนะครับ ก็ลองเข้าไปติดต่อสอบถามได้นะครับ น่าจะมีหลายพันอยู่นะครับเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้ต้นพวกนี้นะครับ มาเป็นต้นตอนะครับ ขนาดก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็อยากตัดนะครับ แต่ก็ค่อนข้างเสียดายนะครับ แต่เขาก็คงต้องตัดใจนะครับ ตอยิ่งใหญ่นะครับ เขาก็จะยิ่งโตเร็วนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับว่า ในปลีนะครับ ในปลีก็เป็นกั้งแล้วนะครับ ชุดนี้ผมก็สั่งมาแค่สิบยอดนะครับ เอามาเป็นชุดทดลองนะครับ ถ้าหากว่า ชุดนี้โตเร็วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะสั่งอีกนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับที่อยู่ ติดต่อแม่ค้านะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ